สำหรับกิจกรรมสนุกๆต่อไปค่ะ ที่เด็กกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือ Harry's Diary เป็นบันทึกประจำวันของ Harry นั่นเองค่ะ เขาก็จะมีหมดเลยเนาะ Sunday จนถึง Saturday เขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ Sunday John Parker morning. Monday to Birmingham 1:15 train. Tuesday lunch Stuart 1 o'clock. Wednesday theater with Anne and Joe. Thursday new secretary starting. Friday to Berlin LH 014 at 8 and go back LH 135 at 16:40. And on Saturday Phil and Monica's wedding. สังเกตว่าเขาไม่ได้เขียนเป็นประโยคยาวๆ ถูกต้องตามหลักเลยเนาะ เขาเขียนแค่ใจความสั้นๆ เป็นคำๆ เหมือนเราบันทึกคำสั้นๆเอาไว้ค่ะ แล้วเป็นตัวเราเท่านั้นที่เข้าใจ แต่มันยังพอมีความหมายที่ยังเดาทางได้อยู่ ทีนี้เกมของเราก็คือ คุณครูอะค่ะจะพูดประโยคข้อมูลที่ผิดพลาด เด็กๆจะต้องช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้องผ่านการพูดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น He is staying in Berlin on Friday night. เด็กๆก็ต้องไปดูวันศุกร์ค่ะ Friday ในวันศุกร์เขาเขียนว่า to Berlin LH 014 at 8 o'clock and then go back LH 135 at 16:40 แปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าเขาไม่ได้นอนเนาะ เขาไปที่เบอร์ลินและเขาก็กลับมาช่วงตอนเย็นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องแก้ประโยคคุณครูว่า No, he is coming back on Friday night. โดยทุกๆประโยคค่ะ เราจะอยู่ในรูป is, am, are และ verb ing ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นไปลุยกันเลย Number one, he is seeing John Parker on Sunday afternoon. Great. Next, go to number two. He is going to Birmingham office by car. Next, number three. He is having dinner with Stuart on Tuesday. Number four. He is going to the theater on Thursday evening. Number five. His new secretary is starting on Friday.
And Phil and Monica are going to his wedding on Saturday. That's great. เก่งมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่ยังพูดไม่ทันนะคะ ลูกลองฝึกตอบบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆ เนาะ ส่วนคนที่พูดทันแล้ว เราก็ฝึกให้เราคล่องยิ่งขึ้น รับรองว่าเราก็จะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้แน่นอน ทั้งการพูดแล้วก็ไวยากรณ์ด้วยค่ะ